มาเด้อจ้า มากินกาแฟดำกับเอยค่ะ พานั่งตากแดด ข้างนอกมันอากาศเย็น แดดมันออกกำลังส่องพอดีคักจ้ะ มาค่ะ ตากแดดไปนำเนาะค่ะเนาะ ตากแดดหลังกระจก เพิ่นมาเก็บขยะพอดี เขารถขยะ จักหน่อยเอยก็น่ะไปเอาถังขยะเฮียนเอยเข้าเฮียน เที่ยง 10 นาทีพอดี เป๊ะเนาะค่ะเนาะ เวลาเนาะ แดดส่องผ่านกระจกก็ฮ้อนอยู่เด้อค่ะ ถ้ามันแดดจ้าๆ ก็ได้ แต่ว่าพันบ่ได้ พันเป็นพุดๆ โผล่ๆ 2-3 ชั่วโมงที่แล้วเอยก็ไปนั่งข้างนอกอยู่หน่อยนึง เห็นแดดออกก็นึกว่าอากาศดี ใส่เสื้อหนาว ผ้าพันคอออกไปก็นั่งค่ะ นั่งอยู่หน่อยนึง เย็นแล้วเข้ามา อากาศเย็น อันนี้พันมานั่งอยู่หลังกระจกพันพอดีคักค่ะ แดดส่อง มีแฮงจ้ะ ว่าจักหน่อยว่าน่ะไปเฮ็ดงานบ้านโตเด้อจ้ะเด้อ เอา ก็ม่วนๆ เนาะค่ะเนาะ ต่างได้คุยกันเนาะค่ะ คุยกันเอ็ดนั่นเอ็ดนี้ คันบ่คุยกันก็นั่งเบิ่งเอยกินกาแฟเบิ่งก็ได้แม่นบ่ มันก็ม่วนไปอีกแบบหนึ่ง ถ้าผู้เหลือชอบกินกาแฟก็ คันบ่ชอบก็ดื่มอย่างอื่นเนาะค่ะเนาะ ดื่มน้ำ ดื่มน้ำชา ดื่มของที่เฮาชอบ แม่นบ่ อันนี้ก็บ่ติละค่ะ เมืองหนาว เมืองที่เอยอยู่มันเป็นเมืองหนาว ก็ต้องหาแต่เลยที่ว่ามันอุ่นๆ ดื่มสิเนี่ย ต้องหาแต่เลยที่ว่ามันอุ่นๆ แล้วก็มา มากินเนาะค่ะเนาะ มากินมาดื่มเนาะ มันจั่งดูสดชื่นสำหรับเอยเด้อ อันช่วงหน้าหนาวนี่ก็สิกินน้ำชากาแฟนี่สิเยอะอยู่ค่ะ แต่ก็บ่ได้ว่าเยอะเกินไป ก็พอประมาณ ก็ถ้าอันเลยมันเยอะเกินก็บ่ดีเนาะค่ะเนาะ เอามันพอดีพอดีเนาะ น้อยเกินก็บ่ดี หลายไปก็บ่ดีเนาะค่ะเนาะ น้อยไปก็หย่อนแม่นบ่ มันก็หย่อนยาน มันก็บ่คักแม่นบ่ มันหลวม ถ้าว่ามันตึงไปเนาะ มันหลายไปหรือว่ามันตึงไปก็บ่ดีเนาะค่ะเนาะ คือสายอันพิณสายกีตาร์นี่บ่เอ่ยว่า ถ้าว่าหย่อนไปก็ดีดก็เป็นบ่ม่วนเนาะค่ะเนาะ ตึงไปก็พันดีดไปดีดมาก็พันสายขาดเนาะ เอยก็เลยบอกว่าเอาให้มันพอดีพอดี มันจั่งบาลานซ์กันเด้อค่ะ ก็คือการครองชีวิตเนาะค่ะเนาะ ดำเนินชีวิตแต่ละคนก็ได้ ตึงไปก็บ่คัก เข่งหลายก็ เข่งหลายตึงหลายก็ขาดเนาะค่ะเนาะ อ่อนไปหย่อนยานไปก็บ่คัก ก็เอามันให้มันสมดุลกันไป เว้าซี่นี่ล่ะค่ะ เบิ่งแม้ เว้าเรื่องกินกาแฟ โดดไปเสิอันดีดพิณดีดกีตาร์สายพิณพุ้น เอยก็ได้เว้าไปเต็กได้ค่ะนี่ เอ้า บัดนี้ก็เซาเนาะค่ะเนาะ มันก็บ่ติหรอกค่ะ คึดตะเลอออกก็นั่งอันแดดอันมีแฮงก็เว้าให้ฟัง ก็สไตล์แบบเอย Tutaphafan เด้อจ้า เอา เอยก็สิบอกว่าอัน พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า